โอ้โหบัวของเราฮะนะ อันนี้น้าเล็กใส่ปุ๋ยไปประมาณสักสามสัปดาห์นะ ใครที่เห็นใบตอนแรกๆอะใบเล็กๆอะตอนนี้เห็นไหมฮะ สามสัปดาห์นี่ใบเขียวใหญ่เลยนี่ฮะ ใหญ่มากๆสุดยอดเลยฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ช่วงสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็ก นะ หลังเลิกงานวันศุกร์โอ้โหฝนตกไปไหนไม่ได้เลยนะฮะ น้ำ ก็เต็มคลองฮะฝนก็ปล่อยๆอยู่ตลอด ไปไหนไม่ได้ก็เลยต้อง มาเดินเลาะๆอยู่ริมสวนเนี่ยก็พามาดู ไม้ที่เรา ดูแลอยู่นะก็คือบัวนะ บัวที่น้าเล็กใส่ปุ๋ยไปเมื่อ สามสัปดาห์ที่แล้วมาอัปเดตกันหน่อยนะว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะเดี๋ยวไป นี่แหละฮะ บัวของน้าเล็กที่ ใส่ปุ๋ยไว้เมื่อสามสัปดาห์ที่แล้ว เนี่ยแต่ก่อนใบเล็กๆขนาดนี้เนี่ยเนี่ยใบอย่างเงี้ยเนี่ยใบเล็กขนาดนี้เลย ดูความแตกต่างกันฮะ พอใส่ปุ๋ยไปแล้วโอ้โห ใบโตใบงามขึ้นทันทีเลยฮะนี่ นี่ออกมาแต่ละใบเนี่ย สุดยอดเนี่ยคงอีกไม่นานคงจะได้เห็นดอกกันนะ นี่ เนี่ยในกระมังนี่ก็เหมือนกัน ตอนนั้นใบเล็กๆนะตอนนี้ใบเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว เห็นชัดเจนใบเต็มกระมังแล้ว นะใครที่จะย้อนไปดูคลิปก็ได้ว่าอ่านคลิปที่น้าเล็กถ่ายวันนั้นนะเมื่อ เดี๋ยวน้าเล็กจะลงไว้ข้างล่างนะ สามสัปดาห์ มีการเปลี่ยนแปลงแบบเยอะมากๆเลยขนาดของใบเนี่ย จากมีนิดเดียวตอนนี้เต็มกระมังแล้วเนี่ย เนี่ยใน อ่างลังโฟมนี่ก็เต็มเหมือนกันนะ เนี่ยที่ใส่อ่างลังโฟมเล็กเนี่ยน้าเล็กก็ใส่ไปนะเห็นไหมฮะ ใบเต็มเลยนะ ใส่ อันละเม็ดสองเม็ดเนี่ย ถือว่าสุดยอดเลย ส่วนจอกหูหนูก็เลี้ยงไว้ก่อนนะนะเอาไว้ทำปุ๋ยนะ นะคงไม่ว่ากันนะ นี่ฮะบรรยากาศ สวนของน้าเล็กที่ เป็นไม้น้ำนะก็คือบัวนั่นเอง เนี่ยเลี้ยงใส่ปุ๋ยบัวงามดีนะบัวดินเผาอะปุ๋ยบัวดินเผางามดีนะ ลองย้อนไปดูได้เดี๋ยวน้าเล็กจะลงเป็นลิงก์ข้างล่างเนี่ยให้ดูนะว่า ปุ๋ยที่ลงไปเนี่ย ตอนนั้นสามสัปดาห์เนี่ย ใบเขาเล็กนิดเดียวแต่ตอนนี้ใบใหญ่ สวยงามมากนะรอชมดอกกันแล้วกันฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามาชม การพัฒนาการของหลังจากได้ปุ๋ยไปสามสัปดาห์ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ